อุ้ยมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหขอปุ๊บมาปั๊บมาคิดเอาตัวอะไรไม่ใช่ตัวอะไรหินกลมๆ หินปลุกตื่นได้แล้วโบลอส มึงนอนมานานแล้ว ป๊อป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 รวมประสานวิญญาณ ยิงเลเซอร์โอ้โห อ้าวแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะเจ๊ก็วันนี้มีกับผมฮีโร่เพชร มาแล้วจ้า <laughs> ก็โอเคครับผมวันนี้ผมมาเปลี่ยนกล้องอัดนะเป็นโดยการใช้โทรศัพท์อีกเครื่องผมอัดนะเพื่อความ smooth นะก็วันนี้ผมจะมาสุ่มหาโบลอส SSR บวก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 นะครับผมลืมเบาเสียงนะจ๊ะก็ อาจจะแบบกล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะเหมือนใจเธอเลยอะ อันน่าชิชาเฮ้ย <laughs> ก็มาห่างหายกันไปนานแป๊บหนึ่งผมขอจัดกล้องแป๊บหนึ่งนะ โอเคมาซุ่มโบลอส SSR บวกนะ ซึ่งมันเหลืออีก4วัน หลายคนถามว่าพี่มึงหายไปนานจังมึงหายไปทำอะไรเห็นมีน้องทักมานะว่าพี่กลับมาทำคลิปได้แล้ว ก็เนี่ยผมกลับมาแล้วครับน้องๆ เนี่ย <laughs> ก็ซึ่งที่ผมหายไปอ่ะไม่ใช่หรอกไปเก็บตัวดำอยู่ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้180ใบแล้วนะ อย่างรอ ซึ่งเก็บโคตรยากบอกเลยผมขอคนละ1ไลค์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับคลิปนี้นะเพราะว่าผมเก็บมาตั้งแต่ตอนมันเข้ามาตอนนั้นผมยังมีตัวดำอยู่ประมาณ140ใบอะประมาณนะแล้วเพิ่งมาเก็บตอนเนี้ยคิดเอาดิว่าผมแบบ ขนาดไหน <laughs> นั่นแหละก็ ซื้อมันซื้อรู้สึกว่ามันจะให้ซื้อได้ประมาณ เนี่ยผมซื้อจนหมดแล้วอะ ตัวดำนะ ซื้อได้ประมาณ36ใบแล้วมั้งแล้วผมตอนนั้นผมมีอยู่ประมาณ140ใบนะซึ่งผมต้องคอยเนี่ย limit อะ limit login อะแต่ตอนนี้มันหมดมันน่าจะหมดไปแล้วนะผมต้องคอยให้มันครบ7วันอะถึงจะมาสุ่มวันนี้ได้ไง ว่ารู้สึกว่าโบลอส SSR บวกอะจะโหดมากเลยนะเห็นแบบหลายๆคนแบบรีวิวแต่ผมก็ไม่เคยไปรีวิวหรอกโอเคนั่นแหละเราไปสุ่มกันเลยครับวันนี้180ใบมันต้องได้อยู่แล้วว่าโบลอสยังโหดจัดไปครับผม10ใบแรก ไม่ต้องรีรอนะจ๊ะ มากันไหมจะมาได้หรือเปล่า จะมากันไหมมาได้หรือเปล่า เฮ้ยยัง อุ้ยตัวอะไรวะ สีม่วงๆนะ จะมากันไหมมาได้หรือเปล่า ยุง ไอยุงเอ้ย ตกลงไป จัดไปครับผม อุ้ยเมื่อกี้ได้อะไรอ่ะ ได้อะไร ลืมมอง จะมาได้ไหม มาได้หรือเปล่า จะมาได้ไหม มาได้หรือเปล่า เฮ้ย ยัง ขอ SR แถมสักตัวแล้วกันนะ เอ้ย มันต้องสุ่มเศษนี่ว่า ลืม จะมาได้ไหม มาได้หรือเปล่า เอ้ยเนี่ยได้เศษโบลอสด้วยเนี่ยเห็นปะ โอ้โห ถ้าผมได้โบลอสมานะ ID หลักด้วยนะ ID เนี้ย ID นี้เป็น ID หลักเลยนะ ถ้าได้มานะ ผมบอกเลยว่าสะเทือนนะผม เพราะผมโหด ไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว จัดไปครับ30ใบ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ไม่รู้นะว่ามีโบลอสอะไรมาแถมหรือเปล่า เดี๋ยวไปดู สุ่มแต่ตอนนี้ไปดูกัน โมเยอะไง <laughs> โมเยอะ ตัวอะไรนี่ ตัวอะไรกันนี่ Beach King นะครับ Beach King จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า ยุงอีกแล้ว งาบ่อยเกิน Mosquito Girl เดี๋ยวไปดูตัวกันนะ อ๋อมีหินเซตโบลอส มีโซนิก ไม่อ๋อมีโบลอสมาด้วยเว้ย เฮ้ย ผม หลายคนถามว่า พี่ แล้วเห็นว่า ID ลองอะไรงี้ เอาจริงๆอะ ID ลองผมอะเก็บได้แล้วละ180ใบนะ ตัวดำนะ แต่มันไม่มีโบลอสครับท่านผู้ชม ผมก็เลยต้องเอา ID หลักนะ ID นี้ ที่มีโบลอส โอ้แบบการแจ้งเตือนปุ๊กของผมแจ้งเตือน โอเค ผมปิดไปละ อีกเครื่องหนึ่งอะ อะไรวะ ไปซุ่มกันเลยไป ท่านผู้ชมคอยนะเพชรเอ้ย จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า กดค้าแม่งเลย มาไหม มา เฮ้ย ยัง กูได้5อัน ได้5อัน กดค้าแม่งได้5อันครับท่านผู้ชม มันก็แจกเกินบางที แต่ก็ดีแล้วแหละ อย่าว่าแจกเกินเลย เพราะมันต้องไปอัพอะไรอีกเยอะแยะ จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า มา ว่าไงวัยรุ่น จะเพิ่มจำนวน มันเร็วเกินไป ดังนั้นยึดครองโลกกันก่อน บีชาติราชาใต้ดิน มา จัดไป อย่าไปเกรงกลัวครับผม โหดป่า ผมก็คือผมนี่แหละ อะไรกูวะ ต่อยไป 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 ม่วงล้วนเลยมึงเอ้ย กูเก็บมาตั้งหลายวันให้กูม่วงหมดเลย โกลเด้นบอลตัวเนี้ย บอลทอง เซตผม ไม่ได้เซตเลยเนี่ย รอแล้ว รออยู่แล้วด้วย จัดไป จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า โอ้ยมึงมาให้กูหน่อยเฮ้ย SSR บวก มันน่ามีตัวมาเลย อุ้ยมาครับผม SSR มาแล้ว ลูกแก้ว ลูกแก้วมาครับผมอะไรกันครับเนี่ยได้หินพัฒนามา เอาวะเอาวะเฮ้ย เอาวะเอาวะเฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้ต้องไอ้ลูกกลมๆอ่ะถ้าลูกกลมๆมา2-3ลูกนะถือว่าโชคดีมากเลย จัดไปครับผมอีก10ใบนะถือว่าใช้ได้ใช้ได้ ตกใจหมดเลยอ่ะ SSR ไม่ต้องมาลูกแก้วมาดีกว่า จัดไป มาอีกสักตัว จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า มา เฮ้ย ตกใจหมดเลย สติงมาแตด ผมต้องใช้สูตรลับแล้วครับผมฮีโร่เพชรประเดิม10ใบ ไม่น่าใช้สูตรแล้ว <laughs> มา อุ้ย ข้ามเดี๋ยวนี้ ข้ามแม่งเลย ข้ามมา อุ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ยตกใจหมดเลย ข้าคือผู้นำแห่งเฮ้ย ท่านผู้ชม โบลอสมา โอ้โห กูมีแล้ว โบลอสมาโถไม่นั้นใช้ไอดีเก่าซุ่มหมดแล้วเนี่ย ทำได้อย่างเงี้ย แม่ <laughs> โบลอสมามีแล้ว โอ้ย แล้วก็ดี ได้เศษมาอีกอะโหแต่ไอดีเก้ามีอะไอดีเก้าเอ้ยไอดีเก้าอะมีตอนเนี้ยก็ไอดีนี้แหละมีแต่ไอดีไม่อะไม่มี ผมเลยไม่กล้าซุ่มไง แต่มึงมาไอดีนี้ที่กูอุตส่าห์เก็บโอเคเลยโอเคโอเคเลย ไปซุ่มต่อ <laughs> พูดอย่างให้ท่านผู้ชมดูงง พูดให้ผมนี่แหละ จัดไป จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า มา ผมเมื่อกี้ไม่ โอ๊ตเห็นแสงสีทองแห่งโคโนฮะเลย แป๊บหนึ่งกล้องตกนะจ๊ะ ตอนนี้ปวดนิ้วไปหมดแล้ว <laughs> มาตัวอะไร Beach Kingdom จัดไปดิ สุ่มไปให้หมดไปวันนี้มันต้องหมดอยู่แล้วแหละมันไม่ได้ตัว กล้องอยู่แปลกๆหน่อยนะครับมันอาจจะแบบเปลี่ยนเลนส์หน่อยเปลี่ยนทิศหน่อยนะ ให้มีงบก่อน หุยยัง ถือว่าใช้ได้อยู่แต่ต้องการลูกแก้วกลมๆอ่ะ ขอแค่เราเป็นพี่น้องอ้าวแล้ว บอกไว้เลยนะว่า คุยมาต้องนานเป็นได้แค่พี่น้องอันนี้ก็ไม่เอา ปัง อะไรวะ อ๋อฟูฟูเกา จัดไป มา กูเริ่มจะซิลฟิลฟิลเฟลแล้วเนี่ย ต่อยไปนี่หนูเอ้ยกดข้ามแล้วบอกว่า มา โอ้ my god โอ้ my god จัดไป ข้ามอีกอันหนึ่ง โอ้โห มา จัดไปทางนี้ไม่ข้ามนะจ๊ะ ขอซุ่มแบบรอๆสักทีหนึ่ง ผมว่ามันช้ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนเลย มันช้านะต่อยเนี่ยดูมันจะต่อยเนี่ยโอ้โห อุ้ยมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้วตัวอะไรมาโอ้โหตัวอะไร อันนี้ยัง มาอีกวะแม่งโด่งไปดีไปไหน กลมๆเถอะไอ้ลูกกลมๆอะ มาตัวอะไรโอ้โห มึงก็มาแล้ว ตัวอะไรยังพูดไม่จบเลยหินพัฒนาอีกแล้วผมต้องการหินกลมๆอะ แป๊บนึงขอดูก่อน ผมได้หินนี้มา2อันแล้วเนี่ยต้องการหินเนี่ยสักอันอัน2อันต้องการ2อัน จัดไปครับผม40ใบมึงต้องมา2อันให้กูนะครับ โอเคจัดไป มา เถอะลูกพ่อ สีทองแห่งคนนะฮะมาอีกนานนึง โอ้โหยัง จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า ฉันต้องการพลังมหาศาลในการบล็อกขยี้ เจนอตจึ โอเคโอเค โอ้โหมันมีแถมวะเฮ้ย รถแรกแจกแถม หน้ากากหวานหวานจริงหรือเปล่าวะ จัดไปครับผมอีก10ใบนะตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าได้มาคุมหรือเปล่านะแต่ได้โบลงโบลอสโบอะไรมาทั้งนั้น จัดไป กูข้ามเลยนี่หว่านี้มา จัดไปครับผมใบที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่น่าจะหมดแล้วแหละใกล้จะหมดแล้วแหละมา ต่อย สุ่มเลยมาใส่ตะมะมาสักตัวที่เอเทนา ว้าวมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหขอปุ๊บมาปั๊บมาคิดเอาตัวอะไรไม่ใช่ตัวอะไรหินกลมๆ หินโอ้โหตัวมาครับท่านผู้ชม มันมาอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห แจกเยอะเกิน โบลอส <laughs> แจกเยอะเกินโอ้โห เอาจริงๆนะรูนี้ใช้ไอดีเก้าซุ่มไปตั้งแต่วันแรกที่มันมาแล้วจบอย่างนี้จบถ้ามันได้โบลอสอย่างเงี้ย แม่มันก็มา2ตัวเลย จัดไปจัดไป ใช้ได้ ใช้ได้ มา กูข้ามแล้วใบสุดท้ายครับผมข้ามจะเป็นยังไงมันจะได้ตัวอะไรกันแน่ครับผมมันคือซันนิกนะครับ โอเคจบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการสุ่ม180ใบนะไปดูที่ของที่ผมได้ก่อนนะ กิจกรรมจ้า โอ้โห ได้โบลอส7วันด้วย ตอนนี้หินเนี่ยเราน่าจะครบแล้วนะ น่าจะเกินไปแล้วหินอ่ะ เออเดี๋ยวเก็บไว้ตัวหน้าก็ได้ เออ นี่ครับไอเนี้ยคือเลเลยครับเนี่ย หินปลุกตื่นโบลอสเนี่ย ถ้าได้ไปสักแค่2อันนะ มันจะอัพโบลอสได้ครับเป็นเวล4แต่คือตอนนี้ พอแล้วจ้ะ พอแล้วจ้ะ เปลี่ยนรูปร่างก่อน เนี่ยวะ โอ้โหอย่างเท่ท่านผู้ชมดูดิ โอ้โห โคตรเท่อะ มันมีเด็บสายฟ้าเลยนะ ปานอาสนีขบวนท่าที่1สายสาฟ้าสามเรื่อง8ครั้ง อะไรกูวะ เออ นั่นแหละ ยังไงเซนนิสึ กดไป ไหนกันจ๊ะ นี่ดูดิ กูได้เศษมาเยอะเกินดูดิ โอ้โห เศษเพียบเลย โอเคมา พัฒนาตัวกัน เปิดไปเลย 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 โบลอสไอ้นาบวก ไอเนี่ยมันเป็นร่างแบบไอที่สู้แบบ รู้สึกว่าเป็นร่างปลดปล่อยนะ เออ จากความรู้สึกในการตอนที่ดูอนิเมะมานะ อ๋อ ผมก็นั่นแหละ เออ โอเคครับผม ปลุกตื่นได้แล้วโบลอส มึงนอนมานานแล้ว ป๊อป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 รวมประสานวิญญาณ อือหือ ยิงเลเซอร์ โอ้โห โบลอส โบลอสเอง โบลอส เออ ชื่อโบลอสเฉยๆ แป๊บนึงขอแคปหน้าจอก่อนนะ เพื่อความหล่อเท่ไปโชว์สาวๆ นี่ผมว่าอย่างนี้นะ เออ <laughs> เนี่ยแคปหน้าจอกัน โอเคครับผม ก็ยังไงต่อเรา ได้โบลอสมาแล้วครับ นี่อย่างเท่ ก็ไอดีเป็นไอดีแรกเลยนะ ดูนี่ นี่ อ๋อ เออ เรามีเศษนี้เหลือเราก็ใช้นี่ได้นะ ผมจะใช้ไปทางด้านของความเร็วดีกว่าผมว่านะ โอเค ไอเนี่ยใช้2อัน โอ้โห ไม่หาหรอกครับ2อัน ไม่ไหวครับผม แต่ถ้าหามันจะโหดกว่านี้นะ ไอดีนี้ก็มีบวก2ตัวเลยนะ มีลิงอีกตัวหนึ่ง เออ คือโบล็อกกูอยู่ไหนตอนนี้ ไม่รู้ โห ชิ้นส่วน ยังชอบเลย เอาไปก่อน โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยว ถ้าได้ไปรีวิวคลิปหน้านะครับผมจะมาทำให้ไวที่สุดนะ รับก่อนปลุกตื่นโบลอสนะ ก็เป็นว่าคลิปนี้ได้โบลอสมานะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะจ๊ะ ก็เป็นการรีวิวนะคลิปต่อไป ไปแล้ว ฝันดีทุกคนคืนนี้ คลิปนี้จะลงกลางวันนะ หรือกลางคืนก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้กลางคืนแล้ว เออ ตอนนี้ประมาณตี 2กว่า <laughs> ผมต้องนอนแล้วครับผม โอเค ไปแล้ว รักทุนผมจุ๊บๆนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย